ไปเคลื่อนตัวช้าๆไปจอดที่เดิมนะครับไปจอดในที่เดิม
เชิญได้ อยู่ฝั่งโน้น นี้
เชิญคันต่อบอกพี่น้องประชาชนว่าเรากำลังจะมีงาน
ขอบคุณท่าน
ขึ้นถ้ำรับร่อ
ให้ช่อหนึ่งก็ให้ 50 บางคนบอกให้2 ช่อให้
คันต่อมาจะเป็นผ้าครองพ่อปู่
100 บางคน3 ช่อให้
นะครับซึ่งอีกสักครู่หนึ่งเทพี
30 เพราะว่างานนี้งานใหญ่
จะเป็นผู้ถือผ้าครอง
นะหลวงตาลุงก็
และตามมาด้วย
2จอเลย
เทพี 15สาวงาม
นะ ลุงวางก็
บ้านหนองเรียง
ให้ 3ช่อ101บางท่านก็ขอบคุณล่วงหน้าขอบคุณทุกท่านนะ
และตามด้วยหมู่ที่
ฝีพายของเราลีลาที่จะเด็ดสุดคือฝีพายที่ใส่รองเท้าสีแดง คนไหนใส่
กราบแนบเทพบาทาทุกหมู่ประชาของชาวไทย
พระองค์ทรงพระเจริญบุญเลือเลินที่เป็นลูกพ่อ อันเองเอ่ย
กระเป๋าที่สะพายไว้นั่นคือเสบียงสำหรับลูกเรือนะฮะ ไม่ใช่เครื่องสำอางแต่อย่างใดครับอย่าเข้าใจผิด
ชวนลูกชวนหลาน เพื่อนบ้านมา เชียร์
ที่ท่านให้ตังมาใช้กันเนาะตลอดทานผู้มีเกียรติทำไมรังเกียจมันช่างเหมาะเจาะ เรือชานไม่ใช่เรือพายนายกทองทำให้เป็นเรือท่อดะ คนท่อก็แทนจะสวยไม่ใช่กล้วยกล้วยต้องค่าชมปะ เรือท่อก็แช่สวยงามคนดูมองตามกันแท้จะเหาะ
นายท้ายเรือ
ท่อข้อมูหกไม่ใช่ตลกมองดูเยอะๆเสื้อผ้าก็แท้สบายจ้าลูกสื่อให้พ่อแม่หัวเราะ ผู้ใหญ่ติ่งเขาเป็นคนซ่อนโอ้ยแน่นอนพวกชาติข้อบ้า วันนี้ก็หมดเวลาพวกชาติต้องพากันไปแล้วเด้อ ถ้าแม่แกไม่ให้อยู่คอยดูคอยดูจะไปอยู่ก็ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เขามีใจอุดหนุนกันนะ สร้างวัดเป็นที่ท่องเที่ยวประเดี๋ยวเดียวก็ใหญ่โตนะ ขอทานจงมีความสุขให้หมดทุกข์หมดภัยหมดเคราะห์
โอ้โห
ก่อนหลับนอนกลับมอนกระได คิดถึงวัดต้องเคยไปแสนชื่นใจหรือไทยเพลิดเพลินอ้าวปอตอต้อง499ต้องเส้นดาวคือที่ออกไล่เด้เฮ็ดเซอร์เซอร์คือกระดงฟัดขาวเกียดเจ้าละที่ออกไล่แน่จื่อดีแล้วก็มีทมไปแล้วมาเรียกลำไยทำไมกันนะ หรือ เป็นคนบ้านนอกนอกนา
ในนามของพี่น้องประชาชน ชาวตำบลท่าข้าม รับร่อ หินแก้ว นากตาม และพี่น้องชาวอำเภอท่าแซะ ที่มีความเคารพ เลื่อมใส ศรัทธาใน องค์พระหลักเมือง ขอต้อนรับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ท่านไมตรี ไกรตีลานนท์ และ ท่านนายอำเภอท่าแซะ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร สมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกท่าน ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านไมตรีไตรตีลานันท์กับผมนายวรวัฒน์แก้วศรีงามท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชุมพร พร้อมด้วย รองนายก อบจ.ชุมพรท่านลิขิตศรีชาติท่านนายก อบจ.ท่าข้ามท่านกิตติรัตน์ รวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการที่กับผมไม่ได้เอ่ยในครั้งนี้ กับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานประเพณีขึ้นถ้ำรับล่อ ปู่หลักเมืองประจำปี 2559 ในวันนี้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเพิ่มศักยภาพให้แก่แหล่งท่องเที่ยว ให้แก่นักท่องเที่ยวให้รู้จักดีขึ้นทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
ลูกศิษย์ลูกหาของพ่อปู่หลักเมือง คือ ชาว ตำบลท่าข้าม รับร่อ หินแก้วนะครับ นากตาม แล้วก็อำเภอท่าแซะและก็ชาวจังหวัดชุมพรทุกที่รักทุกท่านครับ นำเรียนอย่างนี้ครับ ท่านผู้ว่าการจังหวัด ท่านอยากมางานนี้มากนี่ผมเรียนตรงๆเลย ท่านต้องไปรับสายสะพาย ในวังสวนจิต นะครับ ก็เลยมอบให้ผม ซึ่งเป็นรองผู้ว่าการจังหวัด มาปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานในครั้งนี้ และผมก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับ ที่วันนี้นั้นโอ้โหได้มาเห็นงานที่ยิ่งใหญ่ และก็เห็นลูกศิษย์ลูกหาของพ่อปู่หลักเมืองนั้นมาร่วมงานกันอย่างมากมาย บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเปิดงานประเพณีขึ้นถ้ำรับร่อ ปิดทองพ่อปู่หลักเมือง ประจำปี 2559 ณ บัดนี้ครับ
ครั้งนี้จะเป็นการเริ่มต้นสิ่งดีๆ โชคลาภดีๆ ตีแล้วครับ3 ครั้งเลยครับท่าน อะไรครับ5 4 3 2 1
4 3 2 1 และนี่ก็คือพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ สำหรับงานประเพณีขึ้นถ้ำรับร่อปิดทองพ่อปู่หลักเมืองค่ะรวมไปถึงการอัญเชิญพระของพ่อปู่หลักเมืองขึ้นถ้ำนั่นเองขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะสำหรับการสนับสนุนนะคะประเพณีดีงามประเพณีเก่าแก่ให้สืบทอดต่อไปจนชั่วลูกชั่วหลานนั่นเองค่ะ
สำหรับพ่อปู่หลักเมืองนะครับก็จะมีส่วนของขบวนกลองยาวนะครับแล้วก็ จะมีได้เห็นถึงความสำคัญของประเพณีอันเก่าแก่ของเราแบบนี้เราก็เลยต้องยึดถือรูปแบบริ้วขบวนอันไว้ให้คงเดิมที่สุด
เชิญเลยคุณนายครับ
มา
ซ้ายขวาเลยซ้ายขวาเลยเข้าซ้ายเข้าขวาคุณนาย
ขวา
เชิญเลยครับ
มาพวกเราไปแล้วต่อเลยต่อซ้ายขวาเลย
เชิญเลยครับจับเลยจับผ้าลาวเลยจับเลยครับ เชิญเลยครับเจ้านายเชิญเลยเชิญเลย
นายกขวา
เชิญเลยครับเชิญเลย
มา
เอามุมไหนหลวง
ใครตาดีๆอู้นายกเก่งเว้ยตาดีเว้ยดึงปล่อยไปประคองไว้นะประคองไว้ปล่อยไปอย่าให้หล่น ช่วยครับ
ปะทาคินัง ปณิธิเตปะทาคินาปะทาคินา วิชโยโหหิชยันตุชยมานังอัป ปะโตปะโมทะเตสุนัขขตา